อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องถามว่าถ้าเราละหมาดนะครับแล้วก็อ่านซูเราะห์เดิมๆได้หรือไม่ พี่น้องมุสลิมินพี่น้องมุสลิมะที่รักทุกท่านครับ การละหมาดของเราเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบของการละหมาดนะครับเนาะที่ต้องศึกษาหนึ่งชูรูตเงื่อนไขในการละหมาดนะครับ รุกุลในการละหมาด วาญิบในการละหมาดสุนนะตในการละหมาด นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะครับที่เกี่ยวข้องกับการละหมาดนะครับดังนั้นพี่น้องถามถึงการอ่านซูเราะห์เดิมๆนะครับในการละหมาดนะครับพี่น้องต้องรู้ก่อนว่าการอ่านซูเราะห์ต่างๆในละหมาดนี้ถือเป็นซุนนะห์นะครับส่งเสริมให้เราอ่านนะครับแต่ถ้าไม่อ่านก็ถือว่านะครับละหมาดของเรานั้นถูกต้องและก็ใช้ได้นะครับดังนั้นเมื่อเป็นเรื่องส่งซุนนะห์เนี่ยนะครับเนาะสิ่งที่นบีส่งเสริมให้ปฏิบัติเนี่ยนะครับก็นะครับเป็นสิ่งที่เรื่องที่กว้างนะครับเราสามารถอ่านซูเราะห์อะไรก็ได้นะครับที่เราท่องจำมาอ่านให้ถูกต้องอ่านให้ชัดในละหมาดของเรานะครับกรณีของพี่น้องที่เรียนศาสนามาน้อยท่องจำอัลกุรอานมาน้อยหรือพี่น้องที่เป็นมุสลิมใหม่นะครับที่ยังท่องจำอัลกุรอานได้ไม่มากนะครับได้แค่ สองสาม ซูเราะห์นะครับพอละหมาดทุกครั้งก็จะอ่านซูเราะห์เดิมๆนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่อนุญาตนะครับเราสามารถอ่านซูเราะห์เดิมๆในการละหมาดของเราได้เช่นบางคนก็จำแค่กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดกุลอาอูซุบินฟะลักกุลอาอูซุบินนัสจำแค่สามกุลสี่กุลนะครับแล้วก็สามารถนำซูเราะห์ต่างๆเหล่านี้นะครับมาใช้ในการละหมาดของเราได้เลยนะครับแต่ให้พี่น้องสำนึกเสมอว่าการที่เราละหมาดแต่ละครั้งเนี่ยละหมาดนะครับต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นให้ตั้งใจในการอ่านนะครับแล้วนะครับให้เราควรที่จะศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับไม่ใช่ว่า วันนี้นะครับเราจำสามซูเราะห์ห้าปีข้างหน้าเราก็จำสามซูเราะห์อีกสิบปีข้างหน้าเราก็จำแค่สามซูเราะห์อัลเลาะห์ก็ทรงมองเราอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะบ่าวคนนี้เขามีความตั้งใจในการละหมาดมากน้อยเพียงใดเขามีความทุ่มเทในการท่องจำซูเราะห์ต่างๆหรือไม่นะครับเอ๊ะทำไมเขาต้องผ่านไปแล้วเป็นสิบปีทำไมเขาอ่านแค่ซูเราะห์เดิมๆซึ่งตรงตรงนี้อัลเลาะห์ก็ มองตัวเราอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นนะครับถามว่าละหมาดถูกต้องใช้ได้ไหมใช้ได้ถูกต้องอ่านซูเราะห์อะไรก็ได้ซูเราะห์เดิมก็ได้นะครับแต่ให้ดีควรที่จะอย่างน้อยหนึ่งปีท่องจำมาอีกหนึ่งซูเราะห์หนึ่งปีท่องจำมาอีกซูเราะห์นะครับยิ่งละหมาดได้อ่านได้หลากหลายซูเราะห์นะครับความคุชูในการละหมาดเพิ่มขึ้นรสชาติในการละหมาดก็เพิ่มขึ้นนะครับส่วนเราละหมาดและลูกเราละหมาดตามหลังเราลูกเราก็ได้เรียนรู้นะครับการอ่านกุรอานตามเราไปด้วยนะครับดังนั้นควรที่จะศึกษาเพิ่มเติมและก็ท่องจำเพิ่มเติมไม่ยากเกินความสามารถทุกคนสามารถท่องจำได้ทุกคนสามารถพัฒนาตัวเองได้นะครับหวังว่าท่านนะครับจะพัฒนาในการท่องจำเพิ่มเติมและก็มีซูเราะห์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นในการ